Recording scene แล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยยาวๆแล้วกันเผื่อใคร ดอนแล้วน่าจะมาชัวร์ EPL ไม่มั่นใจว่ะ EPL ต้องดูว่าเขาส่งมาพร้อมกันหรือเปล่า ดอนแล้วยังไม่รู้เลยตกลง ทุกสั่งไป2หลอด full case กับ loose box ยังไม่รู้เลยว่าอันไหนมาได้มา tracking เดียว อาจจะเห็นก็ได้นะเว้ย วันวันเนี่ย 2 box PYT 1 City ปรินนะมีซาลซ์บวกไลป์ซิกต่างมี PSG กับอินเตอร์ เควินมีแอดแมสกับเรอัลมาดริดป่ะโบนมาดริดทีมใช่ไหมเควิน มิลานไมตรีรับพลดอนมูลอายักซ์นพพงศ์ต่างบอกไปแล้วมีอินเตอร์ด้วยเรอัลมาดริดบอกไปแล้วว่าเควินมีด้วย จี๊บอาลิกรทำไมลืมไฮไลท์วะบาเยิร์นบาซ่าแบงค์ทีลิเวอร์พูลแฟนฉันแมนยูเบส ยุทธศักดิ์แอตแลนตาเชลซีเน็กโซโลจิสยูเว่ ลิววิลาเรียลกับเซบีย่าเป็นเพชรแล้วก็ทางลงบรูซกับวูบวก ที่หน้าดอลลาร์ PYT หรือแรนดอมทีมต้องรอดูเขาส่งอะไรมาวะเอาจริงทุบไม่ได้ไปดูว่าใน tracking นั้น invoice คืออะไรเลยอะแอบ ลืมเช็ค invoice ว่าเขาส่งอะไรมาแต่ซุปควรจะมี3 shipment ครับแต่ว่าเพิ่งได้ shipment เดียว3 shipment ควรจะมีดอนรัส full case ดอนรัส loose แล้วก็อีก shipment ควรจะเป็น EPL ป่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูใน invoice รอถึงแล้วกันค่อยดูทีเดียวก็ได้ฮะ ถ้าไง DHL หรือ UPS เขาต้องแจ้งเหรอ ขอลายเซ็น อยากเห็นลายเซ็นดูโอนะ อยากเห็นลายเซ็นดูโอ จะเป็นพระคุณยิ่งเลย ถ้าลายเซ็นดูโอออก Good luck to you อ๋อ เสร็จแล้วเดี๋ยวอัปโหลดวิดีโอให้เลย วันจันทร์เดี๋ยวลง shipping post ให้ถ้าใครอยากจะได้การ์ดจากเบรดนี้เดี๋ยวส่ง ให้ เรายังคงยืนยันว่า4ซองบน จะเป็นฮิตฮะ เราก็จะแยกไว้ สรุปเปิดมาเจอลายเซ็นเลยมาดูดิ นั่นไงเปิดมาเจอลายเซ็นเลยจริงๆด้วย จะดูลายเซ็นเลยไหม ไม่ใช่ลายเซ็นแต่เป็นรัน 1/49 ซาเน่ for Bayern Munich นี่ซองถัดไปก็ต้องเป็นลายเซ็นปะวะ เรากักซองถัดไปก่อนนะปะ สวัสดีครับ ที่เหลือเป็น base card นะซัวเรสโซมอริฟรันตอเรส ดัมฟรี ลาเมล่า โจต้า กับมาโก้รอยส์ นี่สองต่อไปต้องเป็นลายเซ็นเลยนะมัน เดาว่าสองต่อไปจะเป็นลายเซ็นเลยนะเมื่อเควินบอกว่าให้ดูเลย มา เฟอร์รันตอเรสทับ99ปรินวิทแมนซิตี้ เฟอร์รันตอเรส ทับ99ทำไมเฟอร์รันตอเรสรันสูงจังวะ ทับ99เฟอร์รันตอเรส อื่นๆโทโมริบรูโน่เวรัตติมีลูคาคูเชลซี ฟอร์อีลิทการ์ด ดูนี่อีลิทจะซ้ำเหมือนกล่องงวดที่แล้วที่เปิดปะ อ่ะเปิดนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่า 3D อยู่ไหนแล้วกัน ดอนนารุม่าอีลิทอย่างน้อยสีแดงน่าจะคนละทีมโทนาลี่ เลวันดาวสกี้บาเยิร์นบรูโน่อีกใบซัวเรสแล้วก็กรีนวูด อีลิทเป็นเลวันดาวสกี้เมื่อกี้ลูคาคู อย่าซ้ำเลยขอแบบ หลายๆทีมได้ไหมจะดีมากเลยถ้ามันหลายๆทีม ราฮีมสเตอร์ลิงอันนี้ไม่มีอีลิท รูเบนดิอาสซานโชฟีลิกซ์โมริบ้าแมคเคนนี่กริสมองแล้วก็เดี๋ยวรู้ว่าแบบที่3แล้ว อันนี้มีแต่ base กรีนวูดเรน่ามุเซียล่า แกเรตเบลรีเจมส์ซานโชการาโดแล้วก็ลาพอร์ต เลวานสวย อีลิทสวยนะจริงของจริงอีลิทสวยดีเก็บครบเซตน่าจะสวยครับ เนมาร์อีลิทอย่างน้อยอีลิทเราไม่ซ้ำเลยนะ คุนเด้พูลซิชซาเน่เฮนเดอร์สันจอร์จินโยไทเลอร์อดัมส์กับอุปมาคาโน เท่ากับสวัสดีครับพี่ตี 3 Elite ยังไม่ซ้ำ เป็นสิ่งที่ดีมากนะจุดนี้ อย่างน้อยคนที่ถือทีมพวกนี้จะได้ ถือ พยายามจะสลับเดี๋ยวเขาดูนั่นเดี๋ยว 3D ก็ออกเลยใช่ป่ะ วารานซิลวาอัลฟอนโซเดวีสโกจอตาโจนส์ลูคชอฮาเลนฮาซา อาทิตย์หน้าพี่ตี เพิ่งยื่นใบน่าจะอาทิตย์หน้านะพี่ตี เพิ่งส่งเอกลูกน้องเพิ่งส่งเอกสารให้เขาเมื่อวานป่ะฮะเหมือนอาทิตย์หน้าเขาจะมาติดตั้งเดี๋ยวบอกพี่ตีทีนะแต่เหมือนอาทิตย์หน้าเขาจะมาติดตั้งพี่ โคเก้มุลเลอร์โมเรโนเวอาเมสซี่สลาตัน เมสซี่ อย่างน้อย4 Elite ไม่ซ้ำเลยนะ มาดู 3D กันดีกว่า2ซองนี่ควรจะมี 3D 3D ใบที่1ดีเคทเลงวดที่แล้วไม่เคยออกเลย คลับบรูช ชาลส์ดิเคทเล ดึง55ไม่ออกจาก แพ็ค คลับบรูชดิเคทเล เซตนี้น่าเก็บให้ครบว่ะ 3D เนี่ยซึ่งมันมี20ตัวมิเคนนี่ลาเมล่าซิลวาโบนุชชีคันเซโลกับคุนเด้ เซตนี้น่าเก็บให้ครบเซต20ตัว 3D ใบที่2ขอรับ จูเนียร์ดีน่าเอ็มบีเบ้ป่ะ PSG ตัวนี้มีโลโก้ RC ด้วย ตังถือ PSG ส่วนงวดที่แล้วตังก็ได้ 3D ไปแล้วใบ ทำไมมันไม่ตรง Base card ที่เหลือโกมอง ทิโอฮานันเดสเฟเดริโกเคียซาซัวเรสเอ็งคูคู กับอาดิเยมี่อาดิเยมี่จะย้ายไปดอร์ทมุนด์แล้วนี่หว่า เห็นข่าวเมื่อเช้า อาดิเยมี่จะไปดอร์ทมุนด์แล้วนี่ กล่องที่2และกล่องสุดท้าย ของค่ำคืนนี้ครับ มาเร็วไปเร็ว แป๊บเดียวเสร็จ ยังคงเชื่อมั่น นี่เนี่ย ครึ่งครึ่งเลย กราเวนเบช อัลโม รอยส์ วาราน เดอพอล ฮาเล คาวาฮาว กับราฮีม เดอะดรีม สเตอร์ลิง สบายพี่ ถึงเช้าได้เลย มุสเซียล่า ทอเรส ลาพอร์โทนาลี โกมอง บอตแมน เบล แล้วก็ไทเลอร์ อดัมส์ ถึงเช้าได้เลย ฮานันเดส พิโคลี ฮากิมิ มูลเลอร์ กรีลิช เปดรี อูปา กับเฟอร์มิโน เคียซ่า โอคัมโปสข้างหลังนี้น่าจะเป็นฮาแลนด์ Elite ถ้าให้เดานะ เซโก้ โมซาลา Elite แล้วก็ เออร์ลิงฮาลาน Elite ดีที่ Elite ไม่ซ้ำเลย กล่อง2แล้วครับ กล่อง2ยังไม่มีอะไรนอกจาก Elite ซาลา กับ Elite ฮาแลนด์ อันนี้กล่อง2นะ ยังไม่ได้เจอลายเซ็นยังไม่ได้เจอใบลันยังไม่ได้เจอสารดีขอรับ คานเต้ มาคินิออส โจต้า เบลลิงแฮม โกเก้ ซาเน่ ฟาติ กับเดอะพาย ฮาซานี่น่าจะ Elite ซ้ำแล้วแหละ เฮนโด คันเซโล โดนารุมา แอนโทนี เลวานใบที่2จ้ะ เลวันดาวสกี้ใบที่2เขียว คนาฟ ทับ49 4/49 กุนเดสคริเนีย ทาเลอร์ อดัมส์ ดีบาล่า กาดาโด แล้วก็เมสซี่ใบที่2ขอลายเซ็นดีๆหน่อยดิ ฟาติสามมิติคือ โอมาริชาร์ดบาเยิร์นได้หลายใบเลยนี่ ดิอาส อาราคันทาร่า โจนส์ กราเวนบิช ฮาซา วาราน กับกอเรตสกา สรุปไม่มีใครตอบได้เลยตกลงโอมาริชาร์ดนี่เก่งไหม ตกลงโอมาริชาร์ดนี่เก่งไหม 3D ใบที่2ครับ ตัวเดิมเลยว่ะ ฮาคิมี่ PSG ได้2ใบแหละโจต้า ซาเน่ ฟอย ลูคาคูซัม แล้วก็ดีบาร่า เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าคนละตัวกันเว้ย sorry my bad นูโน่เมนเดส ขอโทษครับ ปัปเป้ไม่ยอมเซ็นกับใครเลยนี่ ขอโทษที่ตอนแรกดูแล้วนึกว่าเป็นคนเดียวกัน my bad มันคนละคน นึกว่าเป็นคนเดียวกันแต่ว่ามัน PSG ทั้งคู่ สุดท้ายคือลายเซ็น เห็นสีแล้วไม่ตื่นเต้นเลย โอ้โหแมนซิตี้กินเรียบเลย แอมริกลาพอร์ทับ49โอบลาคามาวิงกาคานเต้ sorry ทุกท่านแต่มันออกทีมนี่อะปัปเป้ มันออกทีมเดียวกัน มันออกลายเซ็นทีมเดียวกันทั้งสองออกเลย sorry ไม่มีให้แก้ตัวเลยเนื่องจากของที่ตัวหมดแล้ว ปัปเป้อีลิท มาเดี๋ยว recap ให้ เดี๋ยว recap ให้ ปัปเป้แซงตกลงค่าตัวไม่ได้มั้งไม่ผิด เปลี่ยนใจเรื่องค่าตัว ตอนนู้นนะตั้งแต่ NT แล้วตอนแรกเขาทำ template ไว้จะให้ปัปเป้เซ็นแล้วด้วย NT มีการ์ด plate ปัปเป้อะแต่ว่าสุดท้ายแล้วปัปเป้ไม่เซ็น ตกลงค่าตัวแล้วเขาเปลี่ยนใจเรื่องค่าตัวช่วงบอลโลก2018นะครับ เอ็มปัปลูคาคูเมสซี่ เลวานซาลาฮาแลนด์ เมสซี่เนมาเลวานลูคาคู แก๊งไอ้ลูกค้านี่ก็ไม่ค่อยเซ็นไม่ใช่หรอ มิโอล่าก็ไม่เซ็นไม่ใช่หรอพวกสลาตันพ็อกบ้าก็ไม่ค่อยเซ็นมากนอกจาก พวกที่อยู่ใน ฟูเตร่า รัน2ใบซาเน่กับคนาฟทับ49ทั้งคู่ ครับ ลายเซ็นทับ99 1ใบแต่ว่าแมนซิตี้ทั้งคู่เลยฟารันตอเรส แล้วก็ทับ49เอมริกลาพอร์ต 3D มีเดอะเคทเลคลับบรูชโอมาริชาร์ดบาเยิร์น แล้วก็ อีก2อันเป็น PSG ทั้งคู่เลย นูโน่เมนเดสกับ ชื่ออะไรวะเอ็มบิมเบ้ อย่าง รวดเร็ว หมด จบ Stop Recording วิดีโอจะหายไปไหมหรือเปล่าไม่รู้